เจ้าทุกราศีซึ่งสถิตอยู่ในธานีสากลโลก คือเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมราชเจ้านางนาคน้อยเมขลายมพร้อมทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหู พระลัคนาเจ้าทั้งเก้าพระองค์จงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานให้ผู้ข้าทั้งหลาย ซึ่งจะได้ทำมังคลาบาสีให้แก่พี่น้องชาวไทยที่ได้มาเยี่ยมยามหลวงพระบางณที่นี้ จงมาปกปักรัก สีสีเศรษฐภาพรบวรอาติเลกอเนกเตสาไสยมังคลามหา มังคังทะลงแทนมือนี้แมนมหาคุณคุณแทนดาแต่งแล้วให้ลูกแก้วกิ่งลงมาเป็นราชาสืบสร้างเมืองมิ่งกว้างนาคองคุณเจืองปองเป็นโศกแต่โลกยองลือซาจะลงอนุ แมนเจ้าจงกินเมืองแมนแสนเมืองมาสวยคำมือนี้ซ้ำคุณคงพลึกอังคารพุทธาใส่พุทธานไปเป็นโชคสุขสโยเป็นมงคลอันเป็นผลไล่ประโยชน์อุตตมโยแค่อีหลี บัดนี้ผู้ขน้อยใจสุดซอยหินสะอ่อนขออวยพรให้ทุกท่านผู้ที่สมคุณความมากขน้อยหักวอนพระพรดวงวิเศษแควพวกท่านสมเจตแมงมัก สัพพะอุบัติปันทวะอดตายทั่วทุกสิ่งอย่าได้มาคอนกินขีดใจ ให้พวกท่านจงมีใจสุขลำเลิศด้วยอำนาจคุณประเสริฐศักดิ์ วิเศษปัทวิโภคะเลอาภิเสเกสาป นัง อาปาโต ปะโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปาภาตัง
แค่คนเข้ามาบ้านเลยนะ ขอมีอายุมั่นขวัญยืนยาวให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดอะไรดังคำมักคำปรารถนา อารมณ์ภัยไข้เจ็บขอให้พวกท่านมั่นถึงก่อนพระแม่ขอพวกถึงก่อนพระจวงพระจันทร์มันถึงผู้ล่วงเข้าไกลลาน อามาและเวหาจับหลวงกำลังเข้ามาทุกคำเช้าสุยามหาเศรษฐีทั้งเก้าทุกคำเช้าคอยอวยพระจามีมานังพระยนต์พระยนต์ จงหาวินาศพพยาทา
พี่ตู่บังเต็มๆเลยถ่ายคลิป
ตุเมสุกายเยนวาจากิทาเตสโนพันเตเตโตปริคันหาทาอมตะกายติงสังวรยากายกัมมัง วจีกัมมังมโนกัมมังอสังกีจาสันติจาติตาโทสังอนาคตาโทสังปัจจุปนาโทสัง ยังยังโทสังกรรมตุโนวิมินาสาจาคุงกบามาพุทธทาจิตาเจตนาโล มาครั้งดีเกิดครั้งดีสัญญา อาจารย์ประกาศเสประกาศเสสวาหาสัพพัญญูอาญาโนโนเส